ไหนเข้าทางไหน เข้าตรงไหว้หลวงปู่เนาะ
วันนี้ คำแก้วครับเขยอีสานใต้มันพาหลานมาผูกคอขอแขนครับ ลูกว่าเป็นลูกพระ
เขาบอกว่ามีไก่แล้วได้ไก่ไปแล้ว
โอ้
เหลือแต่ช้าง ได้
อยากได้สร้างอีกปะนี่ ผมบ่เลยเด้อ
<laughs> อ๋อไก่มีแล้ว
คนนี้ยังอยากได้สร้างเป็นเรียก
ไหนพี่ยาวไหน นี่บ่
<laughs> จับ
ชอบป่ะ
จับไหม
อยากได้สร้างเลย
ชอบไหม
หนุ่มไปจับงาช้างอ่ะลูกไป
ไก่ของหลวงปู่นะลูกช้างของหลวงปู่นะ
ไก่แล้วหลวงปู่ให้ไปตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
อืม
ตอนนั้นมาทำบุญหลวงปู่ให้ ไม่เข้าทางไหน
ออกอะไรนะเมื่อกี้ทำไมพูดว่าออก
ฮะออกอะไรนะ
ออกอะไรนะ
ถ้าของตัวไง
ช้างสองตัว
ออกช้างสองตัว
อ๋อเหรอ
ช้างสอง
ไม่ใช่
เมื่อกี้ก็พูดออก
5-6 ตัว
กี่ตัวนะ
สองตัว
10 ตัว
เออ
ตอนเลขสิออกตอนนี้เหงื่อออกละ
อืม
ฮ้อน แต่กับว่าซีเย็นว่าติว่า
กี่ตัวนะ กี่ตัวแล้วลูก4 ตัว
ช้างสี่ตัว
แต่มี2 ตัวอยู่
โอ้ยแม่ก็ไม่ได้เอามาให้หลาน อยู่ทั้งรถ
นี่นะจะยาห่างอ่ะ
มาจากทางไหนเนาะ ยกขันขึ้นน้ำครับไม่ต้องดับเด้อให้แสงสว่างแก่ตัวเอง ยกขันขึ้น ไม่ต้องดับครับไม่ต้องดับ ยกขันบูชาขึ้น กล่าวคำบูชา
เอายกตรงนี้ รับไปก่อน อ๋อ ตรงนั้นถ้าหยอดมันจะมีเสียงอ่ะพี่ไปหยอดอ่ะ พี่เอาตังไปหยอดตรงโน้น
เดี๋ยวพาไปไหว้หลวงปู่ก่อน
อยากหยอด ไปไปไหว้หลวงปู่ไป เดี๋ยวยายพาไปหยอด
เรียกถึงอัน
โอเค
ไปถวายขันดอกไม้หลวงปู่ก่อน ค่อยไปทำบุญ
ครับ เดี๋ยวให้โตโต้ขึ้นไปถวายขันดอกไม้หลวงปู่ครับ
เดี๋ยวนั่งลงครับยกมือไหว้ปู่ก่อนวางเหรียญไว้ก่อนวางเหรียญไว้ก่อน ยกมือไหว้ ให้ปู่เร็วๆนะคะสาธุ กลับลงปู่ตามยายยายพาไป นั่งลงยายพาไปนั่งลงกลับเลย กลับตามยาย เสียงพระอากาศ ขอโทษกลับลงหนึ่งหนึ่ง อีกสองครั้ง เดี๋ยวจะพาไปหยอด ไม่เอาแล้ว ครั้งเดียว โอเคไป อุ้ยนี่ไง นี่ไงเลข
เสียงเซียมซี
นั่งลง อันนี้ปากยายก่อนครับ
นี่เขย่าให้ตาดูเลยลูก
เขย่าให้ตาดู
เขย่าแรงๆเลยให้มันตกเลย
เขย่าแรงๆ โอเค
เอาให้ตรงนี้หยิบเอาดี
โอ้หยิบไป
มาตัวนี้นะครับ
กว่า
เลย
นี่แหละของแท้
อุ้ย
เลขอะไร
98
เลขนี้น้องเคยจับฉลากได้เหมือนกันนะ
เลขอะไร
48
อ๋อ 48ป่ะ
48
เลขตู้ตู้ใช่ไหม
เลขตัวเองเลขเขา
ที่ว่าเพิ่นจับงวดนั้น48เนาะยังไม่ออกนะ
ใช่จับ 48คำแก้วก็บอกให้ตามงวดที่แล้วแต่มันก็ยังไม่มามันมา68เนาะ
ออก อันนี้ออกไหมลูก
ไอ้
48
งวดที่แล้วเพิ่นจับ 19 ไปออก
ลูกอาหลวงตาเนี่ยอาหลวงปู่ก่อน
ใช่
419งวดนี้จับ 48อาจจะออก448
ค่ะ ลองเบิ่งดู
เอาอีกไหมจับอีกไหม
จับกี่ครั้ง ครั้งเดียวพอเหรอลูก ไม่จับแล้วเอาเหรียญไปหยอดแล้วจับอันเดียว
เงิน
ครับอยากไปหยอด
ไป
ไม่เดียวเนาะ
ไม่เดียว
ไม้เดียวเขาไม่จับก็จับอันเดียว
48
ไปพาไปหยอด
แค่อันเดียว
โอ้จับแค่อันเดียว
อ๋ออยาก จับแค่อันเดียว
โอ้
อ๋อไป
เขา
ไป
ไม่ใช่ เรียนที่อันเดียว
เหรียญซื้ออันเดียว
ได้
ไหนมีเหรียญเท่าไหร่ให้ตาดูที่มีเหรียญเท่าไหร่
ไหน
ไหนให้ตาดูแล้วมีเหรียญอะไรนี่แบมือให้ตาดูอ่ะใส่ตังใส่
ให้ตาดูก่อน
ไม่ให้ดูไม่ให้ดู
ให้ดู
เราไม่มี
ปลาไปหยอดป่ะ
15 บาทเหรียญเขา
อ๋อในมือมี15 บาท
15 บาทจะไปหยอดแล้วนี่ ยังไม่พอเลยนะเงิน
เอาเหรียญให้อีกหน่อย
ไปแล้วนะไปหยอดแล้วนะ
แก้วมีเหรียญอีกไหมให้เอาให้อีก
พี่จะเอากี่เหรียญ
อืม
เอากี่เหรียญนะ
สี่เหรียญ
เอา4 เหรียญเมื่อกี้บอกจะเอาช้าง4 ตัว
พูดแต่เลขสี่
อืม
มาจับเซียมซีได้48อีก
อืม
เออไม่ใช่เด็กสี่เนาะ
อยากได้เงิน4 เหรียญ
เอาสี่เหรียญ
อ่ะเอาเดี๋ยวให้หยิบอีกสองอ่ะให้ยายให้หยิบอีกสองเอาไหน
อืมอีกหนึ่ง
อันไหนอีก
โอเค
โอเค
ไป
พอแล้ว
พอแล้วอยากได้สี่
พอแล้ว
เดี๋ยวดูสิ
ได้สี่แหละโอเค
ลงเยอะลูกไป อ่ะเดินไปเลย
ไป
48มาซ่าน
ไปแล้ว
สาธุก่อนครับ
ขอเจริญพรญาติโยม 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 ขอเจริญพรญาติโยมที่ร่วมกันทำบุญใส่บาตรขอให้มีอายุวันโน สุขังพลังร่ำรวยร่ำรวย
ทาเจลก่อนเด้อเดี๋ยวจะวิ่งหนี
ร่ำรวยตลอดกาลนานเทอญ
ทาเจลก่อน จะไม่ติด ข้างๆข้างๆทา เอามือทาเอามือไปแตะแล้วก็ไปทาหลวงปู่ เอามือจิ้มเอามือจิ้ม จิ้มแล้วก็ทาหลวงปู่ทาตรงไหนจะติดตรงไหนเอา
ทาให้หลวงปู่ตรงไหน โอเคแล้วก็เอานี่แปะ อ่ะ เอานี่แปะให้หลวงปู่ ถูกแล้ว ทุกครับก่อนทุกครับก่อน
นะคะนี่มาแปะหลวงปู่นี่ด้วย
อ่ะเอามือจิ้มก่อน
เอามือจิ้มก่อน
เอามือจิ้ม จิ้มแล้วก็มาแปะ เอาทองแปะนี้ มือจับทองแปะตรงนี้แปะตรงนี้
แปะตรงนี้ค่ะ
แปะ
ไปหาลุงก่อนนะ
ไปแล้ว
โอเค
ดูยูนบอก
อยู่
ไปยังลูก
ทุกครับก่อนทุกครับ
ครับ
ทุกครับก่อนทุกครับ
หาติดด้วยเหรอ
อ่ะเป็นแล้วมาขึ้นรถหลวงปู่
ไปขึ้นรถ
หลวงปู่หน่อยมาขึ้นรถหลวงปู่ใหญ่มา
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถหลวงปู่
ขึ้นรถหลวงปู่ใหญ่มาหลวงปู่หน่อยมา